สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Bieshop อีกแล้วนะคะวันนี้เซโนริต้า เค เอส ปรับเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะ เป็นเซโนริต้าพัทจากราคา หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพิ่มส่วนผสมใหม่เห็นผลไวขึ้น ไอเทมนมใหญ่ซองเดียวจบนะคะ ช่วยให้หน้าอกขยายผิวพรรณสดใส มีน้ำมีนวลปรับฮอร์โมนในผู้หญิงนะจ๊ะ เพิ่มขนาดหน้าอกภายในฟิตเร่งโตไวขึ้น สอง เท่า สอง เม็ดนมคัดเลยจ้า เซโนริต้ามีสารสกัดจากธรรมชาติกว่า สิบสาม ชนิดนะคะ ไปดูเลยมีอะไรบ้าง สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยชะลอไม่ให้ผิวหนังแก่ก่อนวัย ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวหนัง สารสกัดจากทับทิม ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งชนิดต่างๆได้ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือแดงสายพันธุ์เกาหลี มีประวัติในการรับประทานเพื่อบรรเทาอาการปวดประจำเดือน ยังช่วยให้นอนหลับสนิทมากขึ้น สารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่ ช่วยบำรุงผิวของสาวๆให้เนียนกระจ่างใส สารสกัดจากตังกุย ช่วยบรรเทาอาการต่างๆ ช่วยรักษาสมดุลของไหลเวียนโลหิตในผู้หญิง ช่วยให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอ สารสกัดจากถั่วเหลือง จะไปทำให้ฮอร์โมนที่พร่องเกิดความสมดุลส่งดีผลต่อสุขภาพร่างกายของผู้หญิง สารสกัดกาวเครือขาว ช่วยให้หน้าอกขยายใหญ่ขึ้น แก้ปัญหาทรวงอกที่หย่อนคล้อยให้กลับมาเต่งตึง สารสกัดจากอัญชัน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านโรคมะเร็งและชะลอริ้วรอย และดูผิวพรรณให้เต่งตึงกระชับ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ ช่วยให้ผิวพรรณดูแลเต่งตึง ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา ยีสต์เบต้าคูแคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับระดับคอเลสเตอรอลในเลือดให้ดีขึ้น สารสกัดจากเกากี้หรือโกจิเบอร์รี่ ช่วยบำรุงสายตาป้องกันแสงแดดไม่ให้ทำลายดวงตา บำรุงประสาททำให้หลับสบาย สารสกัดจากโสม ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนและยังช่วยปรับฮอร์โมนสำหรับผู้หญิงที่กำลังเข้าวัยทองอีกด้วย สารสกัดจากดอกคำฝอย ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดป้องกันไขมันอุดตันเส้นเลือดบำรุงประสาทและระงับประสาท เซโนริต้าพัทท้าให้ลองสูตรเพิ่มโดส เพิ่มขนาดหน้าอกภายในฟิตเร่งโตไวขึ้นสองเท่า ทานคู่กับน้ำเต้าหู้ยิ่งเห็นผลเร็ว แพ็กเกจจิ้งของเซโนริต้าพัทนะคะ สวยหรูหนึ่งแผงมีสิบเม็ดนะคะทุกคน รีวิวจากผู้ที่ใช้นะคะ ใช้แล้วมาสองอาทิตย์ หัวนมชมพูขึ้นหน้าอกกระชับเต่งตึง น้ำหนักลงด้วยผิวดีทำให้ผิวลื่นนะคะ ภายในกระชับแล้วก็มีมาตรฐานปลอดภัยผ่านการรับรองอย.เลขที่ หนึ่งศูนย์ขีดหนึ่งขีดสองห้าสามหกหนึ่งขีดห้าขีดศูนย์ศูนย์สี่สาม โปรเซโนริต้าพัทนะคะ หนึ่งซองร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรี สองซองสามร้อยส่งฟรี สี่ซองแถมหนึ่ง หกร้อยบาท ส่งฟรี บี้ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ โปรสุดฮิตและขายดีที่สุดนะคะ สี่ซองแถมหนึ่ง หกร้อยบาทจะส่งฟรี ปล่อยให้นมเหี่ยวหย่อนยานนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปหรือว่าแอดไลน์มาเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บี้ด้วยนะคะ